อยากเข้ากันได้กับใครสักคนครับ แต่บางครั้งเนี่ยเราดูไม่ออกเลยว่า แต่ละคนเนี่ยมีพื้นฐานนิสัยเป็นแบบไหนกันบ้างนะครับ มีความชอบหรือว่าไม่ชอบอะไรบ้าง มันทำให้บางครั้งเนี่ยตัวเราเวลาที่เราต้องทำงานร่วมกับคนอื่น หรือว่าเข้าหาคนอื่นเนี่ยครับ มันเกิดเป็นอุปสรรคขึ้นมาได้เหมือนกัน แล้วก็บางครั้งนะครับเราจะเคยได้ยินการที่คนอื่นพูดถึงตัวเราในมุมที่เราไม่เคยนึกถึงมาก่อนนะฮะ มันทำให้บางครั้งรู้สึกไม่มั่นใจว่าจริง ๆ แล้วนิสัยของตัวเราเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง แล้ววันนี้ครับ Reeracoen Thailand ของเราเนี่ยจะพาทุกคนมารู้จักกับโมเดลจิตวิทยาที่เรียกว่า DISC ครับ หรือว่าทฤษฎีสะท้อนรูปแบบพฤติกรรมของมนุษย์ครับ ซึ่งเจ้าทฤษฎี DISC นะครับมันถูกคิดค้นขึ้นโดยดรวิลเลียม มาสตันนะครับจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดซึ่งมันจะแบ่งออกเป็น สี่ กลุ่มประเภท ตามแต่ความเด่นของแต่ละบุคคลที่แสดงออกมาครับ โดยที่ว่าวันนี้เนี่ยครับเราอยากจะให้ทุกคนเนี่ยกลับมาดูนิสัยของตัวเองกันบ้างครับว่าเราเองเนี่ยถูกแบ่งแยกออกเป็นคนประเภทไหนกันบ้างจากจุดเด่นของตัวเราเอง ตามที่ผมจะกล่าวต่อไปนี้ครับ กลุ่มที่หนึ่งครับคือกลุ่มที่เรียกว่า Dominance หรือว่านักสู้ครับ คือจุดเด่นของกลุ่มนี้เนี่ยจะเป็นคนที่มีความเด็ดขาด รวดเร็ว ฉับไวนะครับ ชอบความท้าทายแล้วก็พยายามที่จะออกนอกกรอบสม่ำเสมอนะฮะซึ่งเป็นเหตุผลที่ทำให้คนกลุ่มนี้เนี่ยกล้าที่จะเสี่ยงเพื่อผลลัพธ์ที่คุณต้องการนะครับ แต่ว่าพูดง่ายๆเนี่ยเราจะเรียกเขาว่าเป็นกลุ่มนักสู้เนาะซึ่งบางครั้งเนี่ยชีวิตอาจจะสู้กับคุณอยู่บ้าง แต่คุณก็ยังสู้อยู่ครับ ข้อควรระวังครับ คือเมื่อคุณเป็นบุคลิกของคนที่ต้องการความอิสระสูงๆ รวดเร็วแล้วเนี่ยก็ทำให้เมื่อคุณถูกบังคับครับหรือว่าบางทีที่คนอื่นเนี่ยตามคุณไม่ค่อยทันเนี่ยคุณจะรู้สึกหงุดหงิดได้ง่ายนะครับ บางทีอาจจะมีความผงผางแล้วก็ขวานผ่าซากอยู่ไปบ้างนะครับ จนบางครั้งเนี่ยครับมันทำให้คุณเนี่ยสนใจผลลัพธ์เป็นหลักนะครับ แล้วก็ด้วยความใจร้อนเนี่ยบางทีอาจจะทำให้เราเนี่ยพลาดรายละเอียดเล็กๆน้อยๆหรือว่าวิธีการที่ควรจะเป็นไปบ้างเช่นเดียวกันครับ กลุ่มที่สองครับ Influence หรือว่ากลุ่มคนที่เป็นสสประจำกลุ่มครับ คือจุดเด่นเนี่ยเป็นนักสร้างคอนเทนต์นะครับเขาจะมีconnection กว้างขวางมากๆ เหมือนเป็นสสคนหนึ่งในบริษัทของคุณครับ แล้วก็รวมถึงเป็นคนที่กล้าแสดงออกครับ ปรับตัวได้เก่ง แล้วก็เป็นสีสันของกลุ่มนั้นๆอีกด้วยนะครับ ข้อควรระวังครับ เนื่องจากคนกลุ่มนี้เนี่ยเป็นคนที่มีความสนใจค่อนข้างหลากหลายนะครับ มันก็ทำให้เป็นคนที่ลืมง่ายด้วย แล้วก็บางครั้งเนี่ยก็มักจะไม่ลงลึกในเรื่องของรายละเอียดส่วนต่างๆครับ มันก็ทำให้ตัวเราเนี่ยดูเหมือนเป็นคนไปเรื่อยนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ครับด้วยนิสัยที่ไปไหนเนี่ยก็รู้สึกเด่นไปหมดเลยนะครับ มันก็ทำให้บางครั้งเนี่ยหลายคนอาจจะมองว่าคนกลุ่มนี้ครับเป็นประเภทคนที่หิวแสงก็เป็นได้เหมือนกันครับ ข้อที่สามครับคือ Steadiness หรือว่ากลุ่มมนุษย์อะไรก็ได้ครับ จุดเด่นเนี่ยคือจะเป็นคนชิลๆนิ่งๆ แล้วก็อะไรก็ได้ครับเพื่อนว่าไงเราก็จะเอาตามนั้นทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เป็นคนที่รับฟังเก่งให้ความช่วยเหลือได้ดีครับ แล้วก็รวมถึงเวลาจะทำอะไรเนี่ยก็จะมีแบบแผนสม่ำเสมอนะครับ แล้วก็ รวมถึงบางครั้งเนี่ยก็จะมีความยืดหยุ่นในการทำแต่ละอย่างด้วย มันจะเป็นเหมือนต้นไม้ใหญ่ครับที่จะมีแบบใบปลิวไปปลิวมาบ้างนะครับ แต่ก็ยังอยู่ในหลักการของรากที่ยังปักหลักแน่นอยู่เหมือนเดิมครับ ในส่วนของข้อควรระวังนะฮะก็ในเมื่อคนกลุ่มนี้เนี่ยครับเป็นคนที่ทำอะไรตามแบบแผนไปหมด แล้วก็อาจจะอยู่ในกรอบของตัวเองค่อนข้างมากนะครับมันทำให้หลายคนเนี่ยมองว่าเราเป็นคนที่อาจจะเอื่อยเฉอยได้ครับ แล้วก็นอกจากนี้ครับอาจจะติด safe zone มากจนเกินไป จนไม่ทำให้ตัวเองเนี่ยเปิดโอกาสในการพัฒนาอะไรใหม่ๆขึ้นมาได้ครับ ข้อที่ สี่ ครับคือ Compliance หรือว่าเป็นกลุ่มที่เรียกว่าเป็น perfectionist นะครับ โดยจุดเด่นเนี่ยก็จะเป็นคนที่ช่างสังเกตนะครับ มีระเบียบวินัย รอบคอบละเอียด แล้วก็รวมถึงมีมาตรฐานที่สูงด้วยนะครับ และคนกลุ่มนี้นะครับจะเป็นคนที่มีความสามารถในการใช้เหตุผลกับสิ่งต่างๆ ที่ดีมากๆเลยนะครับ มันก็ทำให้ช่วยลดโอกาสกับความผิดพลาดที่มันมักจะเกิดขึ้นได้ดีครับ ในส่วนของข้อควรระวังเนี่ยครับ เนื่องจากคนกลุ่มนี้เนี่ยเวลาจะทำอะไรสักครั้งหนึ่งก็ต้องมีรูปแบบหรือว่ามีแบบแผนในการทำงานทุกครั้งไปนะครับ มันก็ทำให้บางครั้ง